เกือบ1 ปีที่น้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่ในวงสาวน้อย เปลี่ยนอะไรในวงสาวน้อย และเปลี่ยนอะไรกับตัวเอง เปลี่ยนอะไรกับคนรอบข้างไปบ้างตามไปดู <laughs> โอ้วันนี้ได้อะไรดีๆนะครับว่าจะครบรอบ1 ปีของน้องอิ๋งที่มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันที่ 14 มกรานี้นะแล้วน้องทำบุญใหญ่วันที่ 12 ที่วัดหนองคู อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็บัตรแข็งขายหมดไปแล้วเหลือนิดหน่อยมั้งก็ไม่อยากจะ ให้แย่งกันอะไรเพราะเอกเลยหยุดขายนะครับบัตรแข็งลุงก็อุดหนุนไป10 ใบ10 ใบใครจะไปก็คุบว่ามาเดี๋ยวจะให้บัตรฟรีไปให้นะครับน้องอิงมาเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2566 นะครับจะครบ1 ปีในวันที่ 14 มกราคม 2567 ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในวงสาวน้อยนะลุงสรุปมาได้ทั้งหมด 10 ข้อทั้งวงสาวน้อยทั้ง ตัวน้องอิงเองและครอบครัวน้องอิงสิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ วงสาวน้อยตอนที่น้องอิงยังไม่มานะยังอยู่ใน1 ใน 10 ของวงหมอลำของประเทศไทยนะอันดับอยู่1 ใน 10 ก็คือไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับก่อนที่น้องอิงมาแต่ณปัจจุบันเนี่ยจากการสำรวจหลายๆสำนักหลายๆโพลนะครับ ผลปรากฏว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะยืนหนึ่งในวงการหมอลำ และเป็นที่ยอมรับของ หลายวงนะครับว่าสาวน้อยยืนหนึ่งในวงการหมอลำทั้งภาคโซเชียลทั้ง มีนักร้องนำวง ที่เป็นกระแสฮิตติดลมบนณเวลานี้นะครับนี่น้องอิงมาเปลี่ยนข้อแรกใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> ข้อที่2ก็คือเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนวงสาวน้อย จากอดีตก็คือทั้งปีงานไม่เต็ม แล้วต้องวิ่งหางานก็คือวิ่งไปเซ็นสัญญาตามวัดนั้นวัดนี้เจ้าภาพนั้นเจ้าภาพนี้ก็คือ วงจะวิ่งไปเซ็นแต่ณปัจจุบันเนี่ย เจ้าภาพวิ่งมาหาวงนะครับมาแย่งคิวกันคิวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเต็มตลอดทั้งปีจนต้องตั้งวงสาวน้อย2หรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นมาอีกวงหนึ่งเป็นวงขนาดกลางดูดิ มันเต็มไงคิวมันเต็มสาวน้อยไปไม่ได้แล้วก็เลยตั้งวงอีกวงหนึ่งขึ้นมา น้องอิงเข้ามาจนบอสโจต้องตั้งอีกวงอ่ะเนี่ยเปลี่ยนชัดๆเลยแล้วก็ กระแสของวง สาวน้อยเนี่ยแรงมากนะแรงแบบหยุดฉุดไม่อยู่เลยวันไหนวันไหนสังกะสีเต็มอะยะอะยะอะยะทุกวันเลย ใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของน้องเนาะเป็นกำลังใจให้ลุงนะปี 2567 นี้จะขอแสน sub โอมเพียงวิ่งแสน sub 2567 สาธุเพียง <laughs> ท่องคาถาไว้ก่อนนะครับ <laughs> ข้อที่3นะครับ น้องตอนนี้ตัวน้องมั้งน้องเปลี่ยนไปจากเด็กที่นอนข้างคอกวัว ทำตัวแบบบ้านว่านไปร้องเพลงตามตลาดนัดร้องเพลงตามรถหมอลำซิ่งตามคณะหมอลำซิ่งต่างๆเปลี่ยนมาเป็นร้องกับวงหมอลำขนาดใหญ่นะ น้องเปลี่ยนมาเป็น ศูนย์หน้าของวงหมอลำขนาดใหญ่แล้วก็แสดงพลัง entertain ลูกค้าอยู่หมัด รวมทั้งจากนอนคอกวัวมานอนบ้านราคาหลายล้านนะ หลายล้าน3ล้านเอาไว้ข้างหลังเพราะว่าถ้าปรับปรุงอะไรเสร็จนี่3ล้านไว้ข้างหลัง ภายใน1ปีอ่ะเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดนี้บ้านน้อง สุดยอดไหมล่ะ ปรบมือ นี่แหละสาวน้อยมหัศจรรย์ของบอสโจจริงๆนะครับ ข้อที่4ที่ น้องอิงมาอยู่แล้วเปลี่ยนไปก็คือเปลี่ยนบ้านหนองคู อำเภอเมืองศรีสะเกษจากคนไม่รู้จักเลย ปัจจุบันนี้ โอ้โหแวดวงหมอลำรู้จักหมดเลยครับบ้านหนองคูบ้านน้องอิงบ้านหนองคูนะ อำเภอเมืองศรีสะเกษคนรู้จักหมดเลย อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะเป็นของจริงข้อเท็จจริงเลย FC ลุงเนี่ยอยู่ภาคกลางยังรู้จักบ้านหนองคูเลยอะ <laughs> FC หลายแสนคนรู้จักบ้านหนองคูบ้านน้องอิงนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนไปแน่นอนจากนักร้องตลาดนัดโนเนมทำให้คนรู้จักได้ขนาดนี้ก็สุดยอดนะครับใครเห็นด้วยก็เม้นมา ข้อที่5นะที่เปลี่ยนไป ก็คือ เปลี่ยนให้คนที่ไม่เคยดูหมอลำมาในชีวิตนี้ไม่เคยสนใจหมอลำไม่เคยหรือดูมานานมากแล้วไม่ได้อยากดูหมอลำอะไรเลยกลับมาดูหมอลำใหม่ กลับมาติดตามหมอลำกลับมาศึกษาหมอลำกลับมาฟังหมอลำจากไม่เคยดูหมอลำมาเรียนรู้หมอลำฟังหมอลำเช่นลุงเนี่ยคนภาคกลางไปดูทำไมหมอลำโถดูลิเกดูนักร้องดูซีรีส์โน่นนี่นั่นเยอะแยะแต่ ต้องกลับมาดูหมอลำและติดตามหมอลำไม่เว้นแต่ละวันตามแบบเลิกไม่ได้ด้วย <laughs> คนเป็นเหมือนลุงเยอะเยอะใครเป็นเหมือนลุงเม้นมา <laughs> ข้อที่6นะครับข้อที่6ที่ น้องอิงอยู่1ปีแล้วเปลี่ยนไป นะเปลี่ยนอะไรอีกก็คือ น้องนะ เปลี่ยนจาก เขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนจาก คนดูหมอลำอยู่ในภาคอีสานอย่างเดียว ขยายคนดูหมอลำไป หลายๆภาค นี่น้องเข้ามาเปลี่ยนเลยนะ ลุงมั่นใจมากหลายๆภาคเข้ามาดูหมอลำอีสานใต้เหนือดูหมอลำผ่านสื่อโซเชียลมีเดียมากขึ้นแม้กระทั่งต่างประเทศหันมาสนใจหมอลำนี่ก็ปฏิเสธไม่ได้ นะมันเป็นเรื่องจริงใครเห็นด้วยเม้นมา อันนี้คือเรื่องจริงปฏิเสธไม่ได้ไปดูได้คือมันมีหลักฐานปรากฏทั้ง ในโลกโซเชียลมีทั้งแพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยชัดเจนมากเลยไปทั่วโลกเลยที่น้อง คนติดตามดูน้องอิงในช่อง YouTube นะสุดยอดต้องขอบคุณ YouTube เลย ทำให้เราได้ติดตามน้องอิงได้ชัดเจนนะ <laughs> ข้อที่ 7 นะครับ ก็คือ เปลี่ยนรายได้ ของวงสาวน้อย จากรายได้ ไม่ถึง100 ล้านต่อปีตอนนี้ทะลุ100 ล้านไปแล้ววงสาวน้อยนะรายได้ในวงภาพรวมนะ รายจ่ายก็เป็นหลายร้อยล้านเหมือนกัน <laughs> รายได้เยอะก็รายจ่ายเยอะแต่ รายได้มากกว่ารายจ่ายแน่นอนไม่งั้นบอสโจเอาไปพัฒนาโดมไม่ได้ถ้ารายได้รายจ่ายมากกว่านะครับ เปลี่ยนรายได้ให้วงสาวน้อยมีรายได้เยอะเปลี่ยนรายได้ของคนในวงให้มีรายได้ทุกวัน เปลี่ยนรายได้ของคนในวงให้มีรายได้2ทาง3ทางจาก ช่อง YouTube ทำช่อง YouTube คนในวงมีรายได้เยอะ2ทาง3ทางหลายๆคนหันมาทำ YouTube เป็นมืออาชีพมากขึ้นในวงอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าน้องเป็นคนเปลี่ยนตบมือ <laughs> ข้อที่8อ๋ออันเนี้ยสำคัญมากเลยไม่พูดไม่ได้แต่ก่อนพูดข้อที่8ใครมาจังหวัดกาญแวะร้านลุงหน่อยนะชื่อร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญเป็นร้านกาแฟเล็กๆมาแวะเวียนมาพูดคุยกับลุงบอเป็น FC น้องอิงลด 5% FC น้องอิงลด 5% ข้อที่8ก็คือ เปลี่ยนลุคของ ศูนย์หน้าวงหมอลำจากพระเอกนางเอกเป็นนักร้องซึ่ง โนเนม ไม่สวยกว่าใครไม่ได้เก่งกว่าใครไม่ได้วิเศษกว่าใครแต่ สามารถเป็นศูนย์หน้าได้ด้วยการที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เปลี่ยนลุคของ ผู้นำวงหมอลำแบบสมัยอดีตไปเลยอะ แต่หมอลำในลุคใหม่เนี่ยจะเป็นคนรุ่นใหม่มากขึ้น ลุคของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสมชื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากขึ้นก็คือมีคนรุ่นใหม่เยอะมากที่เข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทำให้วงอื่นๆน่ะเอาแนวทางของบอสโจหรือเอาโมเดลของบอสโจไปพัฒนาวงให้มีคนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะขึ้น แล้วสร้างชื่อเสียงได้เยอะขึ้นอย่างหลายๆวงที่เห็น อันนี้เปลี่ยนไปสิ้นเชิงเลย และสุดท้าย เปลี่ยนน้องอิงแบบ หน้ามือเป็นหลังมือก็คือ เปลี่ยนจาก นักร้อง ตลาดนัด เป็นนักร้อง รางวัลคมชัดลึกอวอร์ด2รางวัล เป็นชัดเจนมาก นะใครเห็นด้วยเม้นมา แล้วค่อยมาพูด ใน ช็อตต่อๆไปว่าปีต่อๆไปน้องจะเปลี่ยนอะไรปีนี้พูดแค่นี้พอ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊าย